สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม Layout นะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon ค่ะ รุ่น จี ที เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะให้เราไปที่เลขเจ็ดนะคะ เมนูค่ะ จากนั้นเลือก เอฟ สาม นะคะ Layout ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นให้ใส่ชื่อไฟล์นะคะ กดไปที่ Input ค่ะ เราสามารถลบเปลี่ยนชื่อไฟล์ได้นะคะ โดยการกดไปที่ บี เอส ค่ะ ค่ะ หรือว่าเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ เป็นตัวเลขหรือว่าตัวอักษรกดไปที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กด Enter ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นให้ใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ เลือกไปที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ โอ ซี ซี ค่ะ จากนั้น เอฟ สาม นะคะ เอ็น อี แซด ค่ะ เพื่อใส่ค่าพิกัดค่ะ ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเรานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ ค่า E นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดสามห้า ค่ะ เสร็จแล้วกด Enter นะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็น เอช ที นะคะ จะเป็นให้ใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่ค่าพิกัดจุด backsight นะคะ เอฟ สอง ค่ะ ค่า backsight ค่า N ของเรานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ กด Input นะคะ หนึ่ง ศูนย์ สาม จุดหก ค่ะ ค่า E นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์จุดเก้า ค่ะ เสร็จแล้วกด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการ take backsight นะคะ ไปยังจุดพิกัด backsight นะคะ แล้วกด เอฟ สาม yes ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราไปที่ เอฟ สาม นะคะ Layout ค่ะ เพื่อทำการที่จะทำการวางผังปักหมุดนะคะ กด เอฟ สาม เอ็น อี แซด ค่ะ ตัวนี้จะเป็นให้ใส่ค่าพิกัดจุดแรกนะคะ เสร็จแล้วกด Enter ค่ะ ค่ะ อาร์ เอช ที นะคะ จะเป็นให้ใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะยิงแบบ non prism นะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปกดไปที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Angle ค่ะ ค่ะ เราทำค่า ดี เอช อาร์ ตรงนี้ให้เป็น ศูนย์ องศา ศูนย์ ศูนย์ ลิบดา ศูนย์ ศูนย์ ฟิลิปดา นะคะ โดยการหมุนนะคะ ตัวกล้องค่ะ เมื่อเราทำค่า ดี เอช อาร์ ให้เป็น ศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการกดไปที่ Dis นะคะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่า ดี เอช ดี นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดห้าสี่ นะคะ เรานะคะ ให้เรานะคะ ปรับค่าตรงนี้ให้เป็น ศูนย์ นะคะ เราถึงจะทำการปักหมุดได้ค่ะ โดยการขยับเป้านะคะ ถ้าเราต้องการที่จะทำการวางผังปักหมุดจุดต่อไปนะคะ ให้เรากดไปที่ เอฟ สี่ นะคะ Next ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นให้ใส่ค่าพิกัดเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม Layout นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ
สำหรับราคารุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์ที่จะได้นะคะ ก็จะมีขาตั้งกล้องนะคะ ชุดเป้าปริซึมพร้อมขาตั้งค่ะ หนึ่งชุดนะคะ ปริซึมพร้อมโพลหนึ่งชุดค่ะ แบตเตอรี่สองก้อนนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จนะคะ ค่ะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ ฟรี calibrate สองครั้งใน หนึ่ง ปีนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ่ค่ะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ